สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่ะสาวนิดกับพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะขอเสนอเมนู ก้อยหอยเชอรี่จ้า <laughs> ต้มเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ทำความสะอาดเอาหัวมายำค่ะพี่น้อง หรือว่ามาก้อยเนาะค่ะ เราก็บ่ใส่หยังหลายค่ะ ผักก็จะเป็นพวกต้นหอมผักชีเนาะค่ะ ผักแพรวค่ะ แล้วก็ ผักสะระแหน่นะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ บักนาว ชูรส ข้าวคั่ว พริก หัวหอม ตะไคร้นะคะ ใส่ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อจ้ะ เหยาะน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสเค็มเนาะค่ะ แล้วก็คนคนคนค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายง่ายเลยค่ะ เฮ็ดเป็นก้อยนะคะ ก้อยหอยเชอรี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมื้อนี้ กินกับผักสดสดคือเก่าค่ะ สาวนิดก็จะเน้นเป็นสลัดนะจ๊ะ ผักบุ้ง ถั่วค่ะ มื้อนี้มีอีกเมนูหนึ่งค่ะ คู่กันนะคะกับหอยเชอรี่ บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ซุปหน่อไม้ค่ะ พร้อมแล้วค่ะกับข้าวเรามื้อนี้ ซุปหน่อไม้กับก้อยหัวหอยเชอรี่จ้ะ ไป
อ่ะสวัสดีครับ
นั่นบ่าวรถเพิ่นก็ท่าแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อสาว มาเด้อสาว หิวแล้วเดะ
มา
เขาคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้
<laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะมื้อนี้
อ่ะ สวัสดีค่ะอ่ะไปฟังฝน
นะ
วันนี้เตียงตามเอาเบาเลย <laughs> นั่งดีกัน ขาแม่จะเป็นอ่าไง
อ่อนดีนะ เออ
อืม ที่เขากับชานี้คือเกาเด้อค่ะวันนี้พาพี่พาน้องมาทำเมนูนะคะ อาหารบ้านเฮาคือเอา
หน่อไม้
ก็คือซุปหน่อไม้กับ ก้อยหอยค่ะ ก้อยหอยเชอรี่
อืม
<laughs> นี่ก็ผักคือเก่าค่ะ
ถั่วกรอบ
ถั่วหวานเนาะ
อืม
ถั่วนั่นนี่หวานหวานค่ะ เอ่ยเพิ่นปลูกน้ำแถวบ้านเนาะค่ะเพิ่นมาขายให้ แบบ สลัดคือเรา กินข้าวนำกันคือเก่าเด้อค่ะ บ่มีหมูจักเมนูเลยเนาะ
อืม
<laughs> กินแต่ผักเหมือนเฮาค่ะ อืม
น้ำปรุงเยอะ
อืม เอาข้าวน้ำทงน้ำทานนะคะ เดี๋ยวสื่อก็ไม่พัก ตอนนี้เบิดปลูกผักค่ะ อืมมันขึ้นกับฝนตกเนาะ ฝนตกหนักแห้งค่ะ เอาเกือบหมดขึ้น ผักสีม่วงค่ะ บำรุงสมองค่ะ ผักบุ้ง บำรุงสายตา <laughs> หาเห็ดจะได้เห็นดอกใหญ่ๆเนาะ คือว่าปากเบาๆแต่ว่า <laughs> เนี่ยใครว่าขึ้นใส่หัว <laughs> อืม
กินกินกิน
มันแม่นอยากกินจีนหรอบ่บาดเท่น กินแต่หอยแต่ปูนะคะ
อ่ะลูกตุอ่ะ
กินผักกินหญ้า มารดเริ่มใส่หัวแล้ว ไม่ใช่อยากกินจีนแล้ว
เป็นแนว
<laughs> มันไม่แห้ง ต่างบ้านนะ อืม แล้วจัดไหนเนาะเมนูมือหลังเนาะเหมือนกินผักกินหญ้าไปก่อนนะคะ ท่านนี้เป็นคนชอบกินผักค่ะ อืมหัวกรอบ หอยเชอรี่ หัวใหญ่ๆ อืม ข้าวดีก็แซ่บอยู่เนาะ แต่ว่าดีก็ง่ายด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ อืม
ซุปหน่อไม้
อาหารตามฤดูกาลค่ะ ผักก็เริ่มหมดแล้วเนาะ ไอ้นอที่เก็บไว้นะคะ สุก <coughs> อืม เฮ็ดแกงเฮ็ดให้เป็น <laughs> เฮ็ดอยู่ถุงหนึ่งในตู้เย็น
อืม
อืม ครับคลิปนี้นะคะขอพามาทำอาหารค่ะ แบบบ้านๆแบบง่ายๆเนาะค่ะ กินกัน แล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้อง ทุกๆการรับชมเด้อค่ะ ทุกๆกำลังใจค่ะที่มีให้ฉันพาลุยลุยทุกหมายนะคะ แซ่บคัก พอกันที่หน้าละ
แม่น
คลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปกันละค่ะ สวัสดีกับฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องกดติดตามให้น้ำค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ฉันนี่ปาลุยอีสานพาลุยนะคะสวัสดีขอลาพี่และน้องไปกันละจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
อืมสิกินแบบสุดยอดเลยเหมือน กินแบบเต็มเต็มคำยังไง
กินแบบเต็มคำแม่นมา
อืม <laughs> อยากหากิน
<laughs>
<laughs>
ครับ
หาย